สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงความ คุ้มค่าหรือว่าจะเป็นในคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแล้วกันเนาะเป็นคลิปรีวิว Note สิบ plus ในปีในในตอนต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าตอนนี้มันคุ้มไหมถ้าเราจะหาซื้อแบบมือสองมาใช้เนาะเพราะตอนนี้มือหนึ่งคงไม่มีแล้วเนาะเออมาดูฟังผมพูดแล้วกันว่า ตอนนี้ถ้าแบบซื้อในราคามือสองมันจะคุ้มไหมเดี๋ยวมาดูเลยครับแล้วบอกก่อนว่าเครื่องนี้คงเห็นขายมือสองใน Facebook นี่เห็นเยอะมาก และแต่ละเครื่องคือมีทั้งจุดอ่ามีเขาเรียกว่าจุดดำ burn dead เป็นเส้น สี่อย่างนี้ถ้าเครื่องใครของใครเป็นแนะนำว่าคุณไม่ต้องขายต่อนะ คุณเอาเครื่องเนี่ยไปเคลมหน้าไปไปไปเปลี่ยนหน้าจอที่ศูนย์ผมว่าดูคุ้มกว่าถ้าเราเอาไปขายต่อนะครับเออผมว่าดูคุ้มกว่าแล้วเราก็สามารถใช้งานได้เรื่อยๆ และเครื่องนี้ยังมีคุ้มอย่างหนึ่งก็คือเครื่องนี้ไม่ได้อัปเดตเป็น Android สิบสาม นะครับก็ยังอันนี้เป็นแค่ Android สิบสอง One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง นะครับมีแค่นี้ผมกดเวอร์ชัน Android ให้ดูนะ นี่นะฮะ ข้อมูลซอฟต์แวร์นี่ฮะนี่คือ Android สิบสอง One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง นะ คือมันอัพไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าเครื่องนี้ก็ยัง support ความปลอดภัยอยู่ประมาณ สอง ปีนะครับ โอเค มาพูดถึงด้านต่างๆของ Note สิบ plus ในตอนต้นปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย <coughs> หนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียเรื่องการเล่นไลน์อย่างเงี้ยมันก็ผม ผมผมก็ใช้ชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับ Note สิบ plus เนี่ยมาตั้งแต่ตอนประมาณเดือนกุมภาปีที่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเออมันก็ยังพอใช้งานได้นะในตอนปีแล้วแต่ว่าปีนี้ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเออมันก็เล่นไปนานๆแบตมันก็ไหลไหลมันก็ไหลแบบไหลเป็นเรื่องปกติแต่ว่า คือมันก็เริ่มมีความกระตุกอะไรบ้างมีโหลดช้าอะไรบ้างเล็กเล็กน้อยๆก็ไม่ได้เห็นความแบบเออเราต้องไปเปลี่ยนมือถือก็ยังไม่เห็นความสำคัญในด้านนี้เนาะเรามาไปพูดถึงการฟัง ดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube ผ่าน แอปต่างๆแล้วกันเนาะในของ เครื่องนี้เขาให้มาเป็นลำโพงคู่ แต่ว่าลำโพงคู่เครื่องนี้ถ้าเปิดแค่ความดังไม่เกินหนึ่งร้อยอ่ะความดังมันจะไม่สุด แต่ว่าถ้าเปิดประมาณร้อยห้า ร้อยห้าขึ้นไปอ่ะมันจะสุดมากครับมันจะเป็นที่สุดจริงๆครับ แล้วก็เครื่องนี้สามารถเปิดอ่าหน้าจอนี้เป็น Dynamic AMOLED ตอนนี้สามารถเปิดถ้าเราใครดู ถ้าใครคนที่ชอบดูแบบ YouTube ว่า Netflix ที่เป็นแบบ เอช ดี อาร์ สิบ plus ในเครื่องนี้ดูได้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเอาไปดูพวกหนังแบบเออพวก Fast เก้าอย่าง Godzilla versus Kong ผ่าน Google Chrome อย่างเงี้ยมันก็แบตมันค่อนข้างจะไหลเร็วมาก เรื่องหนึ่งอาจจะไหลไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะผมว่ามันไหลเร็วมาก แล้วก็ก็ยังพอใช้งานได้อะไรได้ ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีเหมือนเดิม แต่ว่าจะพูดถึงว่าจะพูดจะบอกว่ามันแบตมันไหลนะ ถ้าใครซื้อตอนนี้มันก็ยังดูมันดูไม่คุ้มค่าแล้วเพราะว่าเครื่องนี้ให้แบตมาแค่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมเท่านั้นนะ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมเท่านั้นนะครับ เขาให้มาแค่นี้มันดูไม่ค่อยคุ้มค่าถ้าเราจะเราจะซื้อถ้าเราจะไปหาซื้อมือสองแบบสภาพแบบเออมี จุดดำ จุดดำ จุด dead จอ burn จอเป็นเส้น อย่างนี้ ถ้าเราไปหาซื้อในตาม Facebook หรือว่าที่ไหนก็ตามที่แบบมีตำหนิสี่อย่างเนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ย มองว่าคุณขยับไปเล่นแบบ ไปเล่นตัวใหม่ดีกว่า ไม่ก็ไปเล่นแบบเออพวกตัวสมราคาพวกมือสองตัวสภาพสมบูรณ์เช่น Note ยี่สิบ Note ยี่สิบ Ultra เอส ยี่สิบ ประมาณนี้ ให้ขยับตั้งแต่เลขสิบขึ้นไปคือ เอส สิบ Note สิบ ตอนนี้ดูไม่คุ้มค่าแล้วนะครับ ถ้าเราจะซื้อในตอนนี้เนาะให้เราขยับไป Note ยี่สิบ แล้วก็ เอส ยี่สิบ ที่เป็นเป็นตระกูล ยี่สิบ ขึ้นไปอ่ะให้ขยับขึ้นไป แล้วก็จะไม่ค่อยแนะนำให้เล่น A เท่าไหร่นะ ถ้า A เนี่ย ก็ให้ให้คิดว่าถ้าคุณแบบใช้หน้าจอดีๆเอ๊ะถ้าคุณใช้แบบเออการเสพทุกๆสิ่งให้มันดีก็ A ก็ยังไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าถ้าใช้เออจะใช้แบบถ่ายรูปใช้งานทั่วไปเนี่ยใช้ A ใช้ M ใช้ตระกูล A ตระกูล M อย่างนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็มาพูดถึง <coughs> บอกว่าอ่าเครื่องนี้ก็สามารถใช้ไอตัวแจ็ค สามจุดห้า มันไม่มีเครื่องนี้เนาะแต่ว่าใครอยากมีแจ็ค สามจุดห้า ให้ไปหาตัวแปลงมาใส่นะ เพราะว่าไอตัวพอร์ตด้านล่างมันคือตัวพอร์ต Type C เราจะมีข้อแนะนำว่าให้ไปซื้อตัวต่อที่เป็นของแท้นะ เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ของแท้มันไม่สามารถเปิดตัว คุณภาพเสียงแบบ High Quality ได้นะ เพราะเครื่องนี้มันเลือกแบบเลือกสายจริงๆ คือต้องใช้สายต่อจากทาง Samsung เท่านั้นนะถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเค ต่อมาไปพูดถึงเรื่องกล้อง กล้องอ่าเครื่องนี้ให้กล้องหน้ามาที่ สิบ ล้าน กล้องหลังจะมี สาม เลนส์ มีเลนเลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ tele อ่าเลนส์ tele เนาะผมเรียกว่าเลนส์ tele แล้วกันเนาะจะเป็น ความละเอียดที่ สิบสอง สิบสอง แล้วก็ สิบหก นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลัง ได้ที่ สี่ เค หกสิบ ทั้งหมดนะว่ายกเว้นเลนส์ ultra wide ได้แค่ สี่ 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 เค สามสิบ แต่จะมาพูดถึงเราจะบอกบอกว่า ถ้าเอาเครื่องนี้ไปใช้ในยุคนี้เนาะในตอนต้นปีนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้มือถือมันออกมาหลายรุ่นเนาะเช่นพวก vivo Realme Xiaomi พวกมือถือแบรนด์จีนทั้งหลายเนี่ยเออออกมาปุ๊บมันแบบมันจะมีอย่างหนึ่งคือฟิลเตอร์หรือเอฟเฟกหรือการปรับแต่งหน้าเนี่ย Note สิบ plus สู้เขาไม่ค่อยได้เออแต่ว่าเขาสู้ได้เรื่องของฟิลเตอร์ฟิลเตอร์นี้มีโหลดให้เยอะแยะเลยนะ มีให้ซื้อมีเยอะแยะแต่ว่าจะจะสวยเท่ากับพวกมือถือ vivo Realme Oppo Xiaomi ไหมไม่มันบอกว่ามันไม่เท่านะครับ แต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของความคมเนาะเออมันจะได้ของเรื่องของเรื่องของความคม เพราะว่า จำนวนความละเอียดของกล้องมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ละเอียดเท่ากับเลขที่มันขึ้นนะที่ที่ผมไม่พูดสื่อคือว่า ยิ่งกล้องคุณละเอียดอ่ะมันยิ่งใช้เวลาเอ้ยไม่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 มันยิ่งใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลมากขึ้น เออโอเค แล้วก็กล้องบางกล้องเครื่องบางเครื่อง ถ้าเครื่องนั้นมันไม่แรงพอหรือว่าเครื่องนั้นมันไม่มันไม่ support อะไรสักอย่าง เช่น ตัว record วิดีโอเนี่ย ถ้าบางเครื่องมันไม่มันไม่ support อย่างเช่นผมเคยใช้ vivo วี สิบเก้า คืออัดหน้าจออัดได้ แต่กล้องหน้าเปิดบันทึกหน้าอย่างนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันเปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้นะครับ คือบางเครื่องมันต้องดูด้วยว่าสเปคมันแรงไหมหรือว่าเขาทางแบรนด์เขา กำหนดมายังไงนะว่าว่าให้เปิดกล้องหน้าได้ตอนอัดอัดวิดีโอหรือเปล่าคือบางทีมันก็เปิดไม่ได้นะ บางทีมันก็เปิดได้แต่เครื่องนี้มันเปิดได้อยู่แล้วเครื่องนี้เขาทำมาดีนะครับโอเค แล้วก็จะบอกว่ากล้องหน้าเครื่องนี้ก็โอเคนะก็สามารถเอาไปถ่ายรูปได้เลยปกติเลยถ่ายแต่จะมี เพราะรู้สึกว่าแคบไปนิดนึงถ้า เอาไปถ่ายรูปหมู่สักสี่คนแบบใช้กล้องหน้าผมก็ต้องใช้เปิดไอตัวโหมดตัวนี้นะครับ เปิด โหมดตัวนี้นะ ก็ต้องเปิดโหมดตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ให้ดูนิดนึงนะ นี่รูปถ่ายเนาะ ผมก็ต้องเปิดไอ้อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับผมก็ต้องเปิดไอ้โหมดตัวนี้ซึ่ง มัน เรียกว่าไงดีมันก็ไม่ได้กว้างมากโอเคนะครับมีประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็เอ่อ ถ้าจะเอาอันนี้ถ้าจะเอามือถ้าถามว่าจะเอามือถือเครื่องนี้ไป เรียนออนไลน์ได้ไหมเรียนได้นะเรียนพวกผ่านซูมผ่าน Meet อย่างนี้ได้แต่ว่าจะมีข้อระวังให้อย่างหนึ่งก่อนเลยว่า ถ้าซื้อไปใช้เพื่อใช้งานซูมใช้งาน Meet อย่างเดียวคือโอเคแต่ว่ามันได้มีปัญหาคือเครื่องร้อนและมันถ้ายิ่งร้อนนะมันจะยิ่ง ทำให้แบตลดไวมากเครื่องนี้ผมใช้งานซูมในการเรียนออนไลน์เนี่ยผมใช้มาบ่อย แล้วก็ใช้ Meet เนี่ยค่อนข้างจะใช้น้อยเพราะตอนนั้นใช้ vivo วี สิบเก้า ในการเรียนก็โหร้อนก็ร้อนแบตก็ลดอย่างไวเลยอย่างกับน้ำน้ำโดนสูบเป็นเป็นตันนะครับประมาณนั้นเนาะแต่ว่านี้ถ้าใช้ก็ให้ใช้ในแบบเออผู้ใช้ในห้องแอร์ใช้ที่ที่อากาศถ่ายเทว่ามีพัดลมติดติดข้างหลังไว้สักตัวหนึ่งก็โอเคนะครับแล้วก็อาจมาพูดถึงกล้องหลังกันกล้องหลังเครื่องนี้บอกแล้วว่าก็สามารถเอาไปถ่ายอะไรได้หมดอะไรเรียบร้อยถ่ายได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่า ความละเอียดมันอาจจะสู้ไม่มันจะไม่สู้เท่ามันอาจจะยังไม่สู้เท่ามันมันไม่สู้เท่ามือถือในสมัยนี้ที่แบบเออมือถือที่เป็นกล้องหลังความละเอียดสองร้อยล้านของ Samsung ที่เป็นตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra ตัวนี้ก็อาจจะสู้ไม่ได้เลยก็ได้นะแต่ว่าก็ยังพอใช้งานได้ยังพอเออใช้งานอะไรได้หมดแต่ว่าเครื่องนี้จะบอกกันว่าถ้ามือถือทั่วไปที่เราใช้ถ่ายกัน ถ้า มันจะพูดยังไงดีมัน มันถ้าถ่ายในรอบหนึ่งมันจะต้องมีการทำ quad pixel คือทำสี่พิกเซลแล้วให้เป็นภาพเดียวมันจะโดนหารสี่นะยิ่งความละเอียดสูงยิ่งโดนหารเยอะนะซึ่งกล้องหลังเครื่องนี้มันเป็นแค่สิบสองล้านแล้วมันโดนหารสี่ไปเลยแค่ความละเอียดสามล้านมันก็ยังพอได้นะเออยิ่งคือยิ่งสูงยิ่งโดนหารแล้วมันจะยิ่งหายไปเยอะนะครับโอเคมีประมาณนี้แล้วก็เครื่องนี้ถ้าเราพูดถึงความแตกต่างจะพูดบอกความแตกต่างของตัวของ โหมดธรรมดาในกล้องหลังแล้วก็โหมดโปรในกล้องหลังคือมีความแตกต่างเยอะไหมมันแตกต่างเยอะมากแต่ว่าถ้าใครเออไปใช้จริงๆผมแนะนำว่าให้ใช้โหมดโปรดีกว่าไม่ต้องใช้ A ไม่ต้องใช้ เอ ไอ ในการทำให้คือใช้โหมดโปรแล้วกำหนดเราเองแล้วว่าใช้ค่า ไอ เอส โอ เท่าไหร่ใช้ค่า Speed Shutter เท่าไหร่ให้เรากำหนดเราเองผมว่าโหมดนี้ดูคุ้มกว่าการใช้ตัวของ โหมดธรรมดานะซึ่งมันซึ่งโหมดนั้นจะเป็นเออ auto เนาะจะเป็นแบบ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เองแล้วมี เอ ไอ ปรับให้เนาะโอเคผมแนะนำว่าใช้โหมดโปรดีกว่าแล้วก็มาพูดถึงงานวิดีโอแล้วนะครับงานวิดีโอกล้องหลังกับกล้องหน้าไม่มีปัญหานะคือใช้งานได้ปกติอะไรเรียบร้อยแต่ว่าจะมีข้อกำหนดก็คือ ถ้าใครใช้วิดีโออ่ะเออผมอย่างเช่นผมอัดอยู่เนี่ยถ้าผมใช้อย่างเดียวถ้าผมใช้อย่างเดียวถ้าผมใช้หนักๆก็คือถ่ายให้ทุกคนได้ดูอันนั้นคือ มันจะกินแบตมาก ถ้าเรายิ่งถ่ายด้วยความละเอียดยิ่งสูง ยิ่งกินแบตมากแล้ว มันจะยิ่งถ้ามันยิ่งร้อนนะ มันจะทำให้ยังไงอ่ะ มันจะตัดการทำงานของกล้องทันทีทันใดเลยนะครับ คือผมเคยเป็นในตอนที่มันเกิดในวันปัญหาใน One ยู ไอ สี่ นะครับ One ยู ไอ สี่ เกิดปัญหาคือ ถ่ายคลิปวิดีโอด้วยความละเอียด Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ถ่ายไปได้ สิบ นาที เครื่องตัดเลยนะครับ ไม่มีไม่มีการต่ออะไรเลย คือมันตัด คือมันขึ้น ห้าสิบ ปุ๊บมันตัดเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับมาเป็นพวกนี้อัปเดตเป็น สี่จุดหนึ่ง แล้ว มันก็เรียกว่าไงดีอ่ะ มันก็ไม่ได้ตัดง่ายๆอ่ะ แต่ว่ามันก็จะร้อนแล้วมันแบตก็จะไปไวมาก โอเคแล้วครับ มีแค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เครื่องนี้จะมีมีมีอีกอย่างหนึ่งก็คือของเครื่องนี้ผมรู้สึกมันไม่ค่อยประทับใจก็คือตัวของ Super Steady นะครับ บางทีสี Super Steady อ่ะสีในการถ่ายของ Super Steady กับแบบปกติที่มันต้องเปิดกันสั่นของ Super Steady มันสีค่อนข้างจะต่างและสีค่อนข้างจะแปลกมาก คือบางทีเปิดขึ้นมาปุ๊บอู้กล้องออกโทนแดงไปเลยจ้า แล้วก็ถ้าแบบเป็นเหมือนโหมดปกติก็คือโหมดปกติคือเป็นปกติไปเลย แต่ว่า Super Steady บางทีเปิดขึ้นมาคืออู้จะแดงก็แดงจะเขียวก็เขียวเออจะเป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับบางทีก็แนะนำว่าถ้าใครใช้ถ่ายวิดีโอเนาะตอนนี้ก็ให้ใช้ในโหมด Super Steady ในแบบเออที่เราต้องจะต้องวิ่งไปออกกำลังกายนะเอออย่างนั้นนะโอเคใช้ได้แต่ว่าถ้าใครจะใช้แบบทั่วไปเดินถ่ายตาม walk ตามงานต่างๆ เดินตามเดินถ่ายเดินทางตามสถานที่ต่างๆ ก็ใช้แบบเออ Full เอช ดี สามสิบ แล้วก็ Full Full เอช ดี หกสิบ นะ แต่ว่าถ้าใครแบบเออต้องการแบบต้องการทำงานแบบมือโปรไปเลยก็แนะนำให้ใช้ในโหมดโปรวิดีโอซึ่งซึ่งเครื่องนี้มีมาให้มันใช้สูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ แล้วก็สามารถกำหนดได้ว่าเราใช้ได้แบบเป็นแบบภาพยนตร์ก็ได้เป็น สิบหกต่อเก้า ก็ได้นะครับมีประมาณนี้ โอเค พูดถึงการเล่นเกมนะเครื่องนี้มีประเด็นทางการเล่นเกมเยอะมากผมพูดให้แล้วเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ เครื่องนี้เอาไปเล่นเกมมันโอเคไหมมันถามถามว่าโอเคไหมมันโอเคมันเล่นได้ทุกเกมแหละเออแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นเกมพวกแบบเออที่ต้องใช้กราฟิกที่ต้องใช้กราฟิกเยอะๆหนักๆเช่นตัวของ Call of Duty อย่างเงี้ยเออมันแบตลดไวมากเล่นตาหนึ่งลดไปประมาณสิบห้ามั้งเออไม่ก็เล่นแบบถ้าเล่นแบบเร็วๆแบบห้าห้าเจอกันก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะเป็นแบบร้อยคนแล้วต้องเล่นแบบสิบนาทีมันลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าแบบเปิดกราฟิกสูงๆเปิดอะไรสูงๆอ่ะเปิดให้สุดไปเลยอ่ะอย่างเงี้ยมันจะลดไวแต่แนะนำว่าไม่ต้องเปิดกราฟิกเครื่องนี้ในของแต่ละเกมนะไม่ต้องเปิดสุดเปิดกลางๆแล้วค่อนไปทางสูงก็พอไม่ต้องเปิดสุดเพราะว่ายิ่งเปิดสุดมันยิ่งลดลดแบตเตอรี่กินแบตเตอรี่ไวมากและเครื่องจะร้อนมากและจะมีปัญหาเกมหนึ่งนะที่ผมรู้สึกเจอปัญหาบ่อยมากคือเกม อาร์ โอ วี นะครับ อาร์ วี ถ้าเอาไปเล่นแล้วเล่นเล่นมาหนักๆเนาะเล่นไปกว่าเครื่องมันจะร้อนเนาะโอ้โห frame rate ก็ร่วงเลยจ้ะไม่รอดไม่รอดเลยแหละ frame rate จากหกสิบถ้าแบบคุณหกสิบมันก็เกาะหกสิบ หกสิบห้า เก้า หกสิบเนาะแต่ว่าถ้ามันไปตอนเครื่องร้อนๆประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่คือเล่นต่อเนื่องแบบคนบ้าเกมจะซื้อเครื่องนี้ไปเล่นก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าไปเล่นเกมบอกเลยว่า คุณไปนั่งในห้องแอร์มันจะปลอดภัยกว่า เพราะว่าแบตแบตมันก็ลดเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเครื่องมันจะร้อนแล้ว ปัญหาหนึ่งที่เกิดก็คือ frame rate ร่วงนะครับ เฟรมเร็วเฟรมร่วงมากเลย ผมเคยร่วงสูงสุดคือ ยี่สิบ มั้ง คือใครที่เคยเล่น อาร์ วี จะรู้ว่า frame rate ยี่สิบ เป็นยังไง เดี๋ยวเขาจะรู้เอง เพราะว่าผมเคยเจอนานๆทีเจอนะว่าส่วนส่วนใหญ่ถ้าแบบร่วงๆร้อนๆจริงๆแล้วร่วงจริงๆก็อยู่ประมาณที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นะ สี่สิบ นี่ก็ดูหงุดหงิดแล้วนะ แต่แต่แต่ ยี่สิบ นี่คือรับไม่ได้อย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็เครื่องนี้อ่าว่าจะว่าไงต่อเนาะ ถ้าไปเล่นเกมแบบพวกเกมบ้านๆพวกเกมอ่า Line Bubble ที่เป็นพวกยิงเป้าอย่างเงี้ยเออมันเล่นได้ลื่นๆเครื่องมันยังไม่ยังไม่ค่อยเกิดปัญหาเรื่องความร้อนเนาะโอเค มีประมาณนี้มาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันนะครับแบตเตอรี่เครื่องนี้หนึ่งวันถามว่าถ้าน้องถ้าถ้าเราผมนี่เป็นนักเรียนเนาะแล้วก็ผมใช้งานทั้งใช้งานทั้งวันแน่นอน หนึ่งวันมันไม่พอนะครับหนึ่งวันมันจะต้องมีการชาร์จจากเต้าชาร์จที่อยู่ในห้องเรียนซึ่งในห้องเรียนผมมันมีที่ชาร์จให้หกเต้าซึ่งทุกคนในห้องเรียนเขาใช้ iPhone หมดเลย แล้วเขาก็ต้องใช้ชาร์จเวลาชาร์จนานเนาะ iPhone iPhone สิบสาม สิบสี่ สิบสอง แล้วอะไรของเขาก็แล้วแต่เหอะเขาใช้เวลาชาร์จก็มาเขาใช้ทุกคนเขาใช้เวลาถ้าใครเออไปเสียบปุ๊บเช่นว่านาย A เนี่ยเขาใช้ iPhone สิบสามเนาะเขาไปเสียบ เขาใช้เวลาสองคาบนะครับผมผมแนะนำว่าถ้าเออถ้าถ้าใช้ถ้าทุกคนในห้องเรียนถ้าใครแบบมีห้องเรียนดีๆห้องเรียนติดแอร์เนาะถ้ามีเต้าชาร์จถ้าทุกคนว่าทุกคนใช้เต้าชาร์จหมดเลยอ่ะให้แนะนำว่า มี power bank สำรองไว้สักตัวก็ยังดีแบบว่าเป็น power bank แบบสิบวัตต์สิบห้าวัตต์หรือสี่สิบห้าวัตต์ก็แล้วแต่ก็เลยก็หามาซื้อหาซื้อกันเองแล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมใช้ตัวของอ่า ตัวแบรนด์อา อาสกิอยู่นะครับซึ่งตัวเป็นตัวนี้นะฮะอันนี้ในความละเอียดเอ้ยไม่ในความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้นะครับมันผมใช้มาประมาณ ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับประมาณปีหนึ่งแล้วแล้วก็ ถ้าเครื่องนี้เอาแบบดีๆเลยนะฮะให้แนะนำว่าซื้อเต้าชาร์จที่เป็นยี่สิบห้าวัตต์แล้วมันก็มันก็สี่สิบห้าวัตต์มาใช้นะว่าเครื่องนี้มันรองรองรับที่สี่สิบห้าวัตต์แต่ผมไปลองใช้มาแล้วนะระหว่างยี่สิบห้ากับสี่สิบห้าความต่างมันไม่ค่อยต่างกันนะครับมันห่างกันแค่ห้า ห้าถึงสิบนาทีแต่ว่าใครเออใครเร่งรีบว่าเอาเต้าชาร์จตัวนั้นไปเป็นตัวสำรองนะแนะนำว่าให้ใช้ตัวยี่สิบห้าเป็นตัวสำรองแล้วสี่สิบห้าเป็นตัวหลักมากกว่าโอเคนะครับ แล้วก็เครื่องนี้ถ้าเราใช้ทำงานทั้งวันที่ผมเล่นเกมในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเรียนก็ไม่ค่อยได้เล่นช่วงเรียนช่วงเรียนก็ใช้ช่วงแท็บเล็ตแทนเนาะแล้วก็ช่วงกลางวันก็จะฟังเพลงก็ต้องมีการชาร์จแบตประมาณรอบสองรอบนะครับประมาณนี้โอเค เราพูดถึงการเชื่อมต่อ Wi-Fi กันนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็การใช้งาน สี่จี นะครับโอเคเชื่อมต่อ Wi-Fi เครื่องนี้ลองเราที่ Wi-Fi หกนะแต่ว่าให้ไปดูว่า Wi-Fi หกตัวนั้นแรงหรือเปล่าเพราะที่โรงเรียนผมเป็น Wi-Fi หกแต่ว่า speed ไม่ได้เลย speed มึงไม่ผ่านเลยใช้กับ Tab เอส หก Lite เนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยแท็บ เอส หก Lite ตัวเนี้ยคือโอ้ใช้กับแท็บอะมันมีปัญหาแต่ตัวเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่ามันจะมีปัญหาบางทีเออแยกใช้กัน Wi-Fi กันในในอาคารเรียนก็มีโอกาสที่เราจะเชื่อมต่อไม่ติดนะครับ แล้วก็เครื่องนี้ใช้งานผ่าน สี่จี ได้ไหมใช้งานได้ในปกติ แต่ว่าเครื่องนี้ยังไม่เครื่องนี้ผมที่ผมรีวิวอยู่ มันไม่ใช่ตัวโมเดล ห้าจี นะครับ มันไม่ใช่โมเดล ห้าจี นะคือโมเดล สี่จี นะครับ โอเค แล้วเรามาพูดสรุปกันนะครับว่าเครื่องนี้เหมาะไหมว่าคุ้มค่าไหมที่เราจะซื้อมาในตอนปีในตอนนี้หรือว่าของต้นปี สองพันยี่สิบสาม บอกว่า ไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าเราจะหาซื้อแบบสภาพไม่ค่อยดี เช่นมีจุดเดสจุดดำ จอเป็นเส้นจอ burn ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อพวกนี้มาใช้แล้วให้เราไปไปซื้อไปไปซ่อมจอเองอ่ะมันไม่คุ้ม แต่ว่าถ้าหาสภาพสมบูรณ์ได้ราคาอยู่ประมาณมือสองนะถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์ดีๆเลยนะ ถ้าแบบเครื่องนอกแล้วก็เครื่องในเนี่ย อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองนะครับก็ยังพอเป็นเครื่องที่คุ้มค่านะสำหรับที่ใครแบบเออยังไม่ต้องการไม่ต้องการอัปเดตเป็นเวอร์ชันสิบสามเนาะเออแต่บางบางทีก็ยังมีคนอยากมีคนอยากอัปเดตบ้างแหละเออถ้าใครแบบไม่อยากอัปเดตเป็นเวอร์ชันสิบสามไม่เวอร์ชัน Android สิบสามผมว่าเครื่องนี้ก็ ยังโอเคอยู่นะก็ยังพอสู้ได้แต่ว่ามันสู้ตัวใหม่ๆไม่ได้พวกพวก vivo วี ยี่สิบห้า อย่างเงี้ย vivo เอ็กซ์ แปดสิบ อย่างเงี้ยมันสู้ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้อย่างยิ่งเลย แต่ว่าในเรื่องของความคุ้มค่าคือใช้เครื่องนี้ก็ยังใช้งานต่อได้ไหมเออใช้งานได้ประมาณได้ต่ออีกประมาณสองปีสองปีมันก็สามปีคือใช้งานได้ยาวๆนะครับ แล้วก็เครื่องนี้ ผมชอบประทับใจผมประทับใจที่สุดเลยคือเครื่องนี้สามารถไปต่อจอข้างนอกได้คือพอร์ตเครื่องนี้มันคือพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะมันต่อได้สบายมากผมโคตรชอบเลยว่าผมชอบเอาไป present งานเอาไปแสดงงานต่อเพื่อนแสดงงานให้ครูได้ดูผมโคตรชอบเลยแต่ว่าผมชอบแค่มันมีจุดชอบผมชอบคือจุดนี้แหละโอเคแล้วครับขอจบการคลิปแค่นี้ก่อนละครับถ้าผมพูดติดขัดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมขออภัยอย่างหนึ่งก่อนเลยคือ ที่ผมต้องอัดกล้องจอนะอัดหน้าจอแล้วเปิดกล้องหน้าเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่าผมทำคลิปจริงๆนะผมได้ใช้ตัวแท็บ เอส หก Lite ที่มีคุณภาพวิดีโออยู่ที่ กล้องหน้ากล้องหลังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสาม สามสิบ เฟรมแล้วก็แบบกระตุกด้วยอะไรด้วยอะไรนู่นนี่นั่นด้วยผมก็ขอไม่ใช้ตัวตัวแท็บเล็ตในการอัดรีวิว Note สิบ Plus แล้วก็ต้องขอใช้เป็นกล้องหน้าในการบันทึกหน้าจอแทนแล้วกันนะครับเพราะถ้า งั้นถ้าผมพูดอะไรตกไปตกหล่นไปหรือว่าต้องการอะไรให้มันเพิ่มเติมหรือว่าจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับ Note สิบ Plus แล้วก็แท็บ เอส หก Lite ปี สองพันยี่สิบ ให้ พิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์ให้เมื่อผม ว่างเท่านั้นนะครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างช่วงนี้จะมี กิจกรรมเยอะมากเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องไปทำธุระที่โรงเรียนวันจันทร์ก็ต้องไปร่วมงานตรุษจีนวันอังคารก็ต้องไปทำโครงงานที่โรงเรียนทั้งวันโอเคแล้วมีแค่นี้ก่อนละครับขอจบการคลิปแค่นี้ก่อนละครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยผมชอบมากเลยที่คนให้เข้ามาดูตัว Note สิบ Plus ในคลิปแรกที่ผมเคยทำไว้ ผมดีใจมากเลยที่ว่าเป็นเป็นคลิปที่แบบโอ้โหยอดยอดยอดดีมากผมคิดแล้วผมก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นยอดที่ดีตัวหนึ่งนะครับมีแค่เราไปก่อนละครับสวัสดีครับถ้าผมพูดเลยไปขออภัยด้วยนะครับแล้วครับ